สาธุ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพระเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพระเจ้าถือเอาพระธรรมเป็นสรณะ สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพระเจ้าถือเอาพระสงฆ์เป็นสรณะ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สองข้าพระเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สองข้าพระเจ้าถือเอาพระธรรมเป็นสรณะ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สองข้าพระเจ้าถือเอาพระสงฆ์เป็นสรณะ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สามข้าพระเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สามข้าพระเจ้าถือเอาพระธรรมเป็นสรณะ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สามข้าพระเจ้าถือเอาพระสงฆ์
เป็นสรณะ